บทวิเคราะห์คดีจำนำข้าวบ้างนะครับกับคุณพยัคฆ์น้อยตอนนี้คุณพยัคฆ์น้อยอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยสรุปว่าไอ้วันก่อนที่ศาลปกครองสูงสุดเกี่ยวกับเรื่องคดีจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยศาลปกครองถึงขนาดจะต้องออกเอกสารมาชี้แจงคำพิพากษาของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นครับแล้วก็ในเอกสารชี้แจงของศาลปกครองเนี่ยเขาชี้แจงอะไรบ้างครับ
พูดตรงๆนะผมก็งงเหมือนกัน นะครับผมอ่านแล้วผมก็งงเหมือนกันแหละนะครับงงกับเรื่องตั้งแต่วันไหนอะวันที่22ใช่ไหม
ครับ
ครับวันที่22ที่เป็นข่าวใหญ่โตว่าคุณยิ่งลักษณ์ต้องจ่ายเท่าไหร่10,028 ล้าน
ครับ
ถูกไหม แล้วเมื่อวานนี้ก็คือวันที่อะไร26นะครับห่างกันไม่กี่วันเลยศาล สำนักงานศาลปกครองเนี่ยส่งพูดภาษาเราๆนะส่งข่าวแจก
อืม
ถูกไหมส่งข่าวแจกชี้แจงเนี่ย เรื่อง คำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนโครงการ รับจำนำข้าวนะครับที่เกี่ยวข้องกับคุณยิ่งลักษณ์นะครับ ผมงงอยู่พักหนึ่งนะแต่ว่าหายงงแล้วก็ปรึกษาคุยกับนักกฎหมายกันแล้วกันนะ
ครับ
ครับคุยกับนักกฎหมาย สรุปได้2ประเด็นเก่ง นะครับเขาบอกว่าศาลปกครองชี้แจงเมื่อวานบอกว่า ไอ้กรณีวันที่22พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตเนี่ยนะหนึ่ง ไม่ใช่คำพิพากษา
ครับ
ชัดเจนนะ สอง ไม่ใช่การบังคับ ให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้สินไหมทดแทน มีสองประเด็นแค่นี้
อืม
แล้วก็ตั้งคำถามกันต่อนะผมกับทนายก็ตั้งคำถามต่ออ้าวแล้วตกลงกรณีวันที่12เนี่ย22เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคืออะไร นะครับถ้าไม่ใช่คำพิพากษา และไม่ใช่การบังคับ คืออะไรแน่ แล้วตัวเลขไอ้10,000 กับ28 ล้านบาทเนี่ย มาจากไหน นี่คือคำถามนะเก่ง
ครับ
นะครับก็ ใครอ่านเนี่ยก็งงกันทั้งนั้นแหละแต่อ่านแล้วเนี่ยก็รู้ว่าเมื่อวานสำนักงานศาลปกครองชี้แจงว่าหนึ่งคือประเด็นสองประเด็นคือไม่ใช่คำพิพากษาสองไม่ใช่การบังคับ แล้วมันคืออะไร22นะครับเอาผมพูด ตรงๆเลยนะคุยกันเมื่อวานเนี่ยนะคุยกับฝ่ายกฎหมายเนี่ยนะครับคุยกับฝ่ายกฎหมายเนี่ย กรณีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไอ้เรื่องจำนำข้าวเนี่ยเก่ง นะครับ คดีเรื่องจำนำข้าวเนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งการทางการเมืองเนี่ยนะครับเขาตัดสินไปแล้วว่าคุณบุญทรงนะครับคุณบุญทรงกับพวกเนี่ยทั้งที่เป็น รัฐมนตรีช่วยอีกคนเนี่ยคุณภูมิสารผล นะครับคุณบุญทรงกับพวกแล้วก็มีเอกชนอยู่ด้วยเนี่ยก็ตัดสินจำคุกถูกไหม
ครับ
แล้วก็ มีการ สั่งให้ชดใช้ด้วย ชดใช้ค่าเสียหายเรื่องอะไรการขายข้าวแบบไอ้รัฐต่อรัฐเนี่ย G2G อ่ะ นะครับ ใครเป็นผู้กำหนดไอ้ความรับผิดชอบตรงนี้ ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเนี่ยเขากำหนดให้คุณบุญทรงกับพวกเนี่ยต้องชดใช้ไปแล้ว นะครับเก่งตัวเลขเท่าไหร่ ผมดูตัวเลขนะของคุณบุญทรงกับพวกเนี่ย 20,000 กับ 57 ล้านบาท 20,000 กับ 57 ล้านบาทนะครับ
ครับ
เก่งว่าคุณบุญทรงกับพวกนี้มีปัญญาใช้ไหม
สงสัยจะไม่มีครับ
ไม่มีปัญญาใช้หรอกแต่เป็นหน้าที่ ถูกไหม จะมีใช้หรือไม่มีใช้อีกเรื่องหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ว่าคุณต้องใช้ นะครับแต่
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ถูกศาล ฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองตัดสินว่าไง ปล่อยปละละเลย ถูกไหม คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาโดนปล่อยปละละเลยนะครับคุณบุญทรงถูก คดีทุจริตนะครับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถูกปล่อยปละละเลย นะครับไม่ได้มีคำพิพากษาว่าคุณยิ่งลักษณ์ทุจริตเลยนะ ที่ผ่านมาเนี่ย ถูกไหม ไม่มีเลย นะครับไอ้ถามว่าแล้วคุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้เนี่ยไอ้คำสั่งให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้เนี่ยมันมาจากไหนอะ มันมาจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวนะครับเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2558 ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยมี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการในที่ประชุม นะครับแล้วก็มีการพูดถึง การเร่งให้ตรวจสอบความเสียหายและก็ออกคำสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหาย ที่ประชุมวันนี้ 18 พฤษภาคม 58 เนี่ย มีคำพูดหลุดออกมาคำหนึ่งนะเขาพูดกันหลายเรื่องว่าเฮ้ยเราไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องไอ้การระบายข้าวอะไรต่างๆสุดท้าย มีคำพูดออกมาประโยคหนึ่ง ไม่ต้องพิจารณา ประเด็น ความยุติธรรม นะครับอันนั้นแหละต้นเรื่องเมื่อปี 58 ที่ เป็นคำสั่ง ให้ กระทรวงการคลังฟ้องยึดทรัพย์อะไรต่างๆคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยให้ชดใช้ค่าเสียหายนะครับค่าเสียหายนะครับก็ปรากฏว่า เรื่องมันก็มาอย่างเงี้ยนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยเมื่อวานผมคุยกันเมื่อวานเนี่ยนะ คำตัดสินของศาลปกครองกลางเนี่ยเก่ง เมื่อวันที่ 2 เมษายน 64 เนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่ชอบธรรมที่สุดแล้วล่ะ นะครับคือ เขาเรียกอะไรอ่ะสั่งให้กระทรวงการคลังเนี่ยเพิกถอน ไม่ให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้ค่าเสียหายนะครับแล้วก็เพิกถอนคำสั่งประกาศการยึดอายัดทรัพย์สินอะไรต่างๆเพื่อขายทอดตลาดเนี่ยนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าคุณยิ่งลักษณ์มีหน้าที่เพียงคนกำกับดูแลนโยบายทั่วไปในระดับมหภาคนะครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลย นะครับอันนี้คือคำตัดสินของศาลปกครองกลาง เมื่อวันที่2 เมษายนนะครับ64นะครับเมื่อวานนี้ออกมายังไงอ่ะศาลบอกว่าไม่ ได้พิพากษานะครับไม่ได้บังคับ นะครับให้ต้องจ่าย แล้วมันยังไงอ่ะมันจะไปต่อยังไง นะครับก็ตอนนี้ก็กำลังหารืออยู่ครับผม
ครับคือ ไอ้เมื่อวานอ่านก็งงอยู่นะแต่ว่า <laughs> ก็พยายามทำความเข้าใจแหละว่าสรุปก็คือว่าจาก 35,000 เนี่ย
ครับ
ก็ลดลงไปเหลือ 10,000ในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็คราวนี้เนี่ยพอมันงงกันมากๆเนี่ยทางท่าน
ครับ
ที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นตุลาการของศาลปกครองเนี่ยท่านออกมาชี้แจง
ใช่ค่ะ ทางด้านนางสาวสายทิพย์นะคะ ตุลาการศาลปกครองสูงสุด ในฐานะกรรมการประชาสัมพันธ์ศาลปกครองค่ะ ก็มีการออกมาชี้แจงกรณีที่ศาลออกมาชี้แจง 3 ประเด็นด้วยกันเกี่ยวกับการตัดสินคดีจำนำข้าว และการระบายข้าวค่ะ โดยมีการระบุนะคะว่าการออกมาชี้แจงในครั้งนี้ เพื่อให้สังคมประชาชนเข้าใจในกระบวนการพิจารณาของศาลว่าเป็นการพิจารณาเฉพาะประเด็นคำสั่ง ที่เป็นข้อพิพาทระหว่างนางสาวยิ่งลักษณ์กับนายกรัฐมนตรีกับพวกทั้ง 9 ท่าน เมื่อศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังค่ะ ที่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์รับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เป็นจำนวนเงิน 35,000 ล้านบาท เฉพาะส่วนที่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์รับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เกินกว่าจำนวน 10,000 ล้านบาทแล้ว จึงถือว่าบทบาทหน้าที่ของศาลปกครองยุติเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
คือมันก็เป็นเรื่องยากนะในการทำให้เข้าใจได้ง่ายนะเพราะว่าถึงแม้ว่าอ่านแล้วก็ยังงงๆอยู่แต่ว่าสรุปเลยแล้วกันคุณพยัคฆ์น้อยว่า
ค่ะ
คือทางศาลปกครองเนี่ยเห็นเขาบอกทำนองว่าหลังจากเนี้ย ก็เป็นเรื่องที่ทางฝ่ายบริหารทางนายกทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังทางปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยจะต้องไปดำเนินการต่อเองเท่ากับว่าอย่างนี้เท่ากับว่านายกอิงเนี่ยจะต้องออกคำสั่งใหม่อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้ เมื่อวานเนี่ยคุยกันอย่างที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยเขาดูตัวเลขกันเลยนะไอ้ที่วันที่22พฤษภาที่ออกมาเท่าไหร่หมื่นกับ28 ล้านเนี่ย
ครับ
เขาดูกันแล้วเนี่ยเฮ้ย ไปคิดจากไอ้ 20,000 ล้านที่คุณบุญทรงกับพวกต้องจ่ายหรือเปล่า มันเท่ากับครึ่งหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวเลขตัวเนี้ย
อืม
นึกออกไหมที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ศาลที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเนี่ยเขากำหนดกรอบไปแล้วเรื่อง G2G เนี่ยระบายข้าว G2G เนี่ย กำหนดคนรับผิดชอบไปชัดเจนครบถ้วนแล้วว่าคุณบุญทรงกับพวกเนี่ยทั้งราชการและเอกชนเนี่ยต้องจ่าย 20,057 ล้าน นะครับ 20,057 ล้าน ตรงเนี้ยผมดูว่าเฮ้ย ศาลท่านคิดว่าเอาครึ่งหนึ่งหรือเปล่า คุณบุญทรงกับยิ่งลักษณ์แบ่งครึ่งคนละจ่ายหรือเปล่า
ครับ
ซึ่ง ส่วนตัวผมนะผมมองขึ้นไม่เกี่ยว เพราะท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่เคยโดนเรื่องทุจริตเลย ครับโดนแต่ไอเนี่ยไอคณะของคุณประยุทธ์เนี่ย ซึ่ง ก็มาจากรัฐประหารเนี่ยพูดตรงๆ นะครับตอนคุณประยุทธ์ประชุมเนี่ย ตำแหน่งไอประธานกรรมการคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวเนี่ยคุณประยุทธ์เป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อ สอบสวนแล้วก็เรียกค่าเสียหายจากคุณยิ่งลักษณ์ในขณะที่ศาลเนี่ยพอไปศาลปั๊บเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ไม่มีคดีเรื่องทุจริตนะมีแต่เรื่องปล่อยปละละเลย แล้วก็สั่งให้คุณบุญทรงกับพวกเนี่ยชดใช้ 20,000 กับ 57 ล้าน ผมดูว่าไอ้ตัวเลขกับหารปุ๊บเฮ้ย แสดงว่าคุณบุญทรงกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องจ่ายกันคนละครึ่งใช่ไหมเนี่ย
อืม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 
ทั้งที่ไม่ได้ทุจริตแล้วปล่อยปละละเลยต้องไปช่วยคุณบุญทรงจ่ายครึ่งนึงเหรอเนี่ย นะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
นะครับประเด็นที่สองที่เก่งถามว่ารัฐบาลแพทองธารจะทำไง เมื่อวานนี้คุยกับฝ่ายกฎหมายแล้ว ทางออกคือนายกแพทองธารเนี่ย ต้องตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาหนึ่งชุดเก่ง
ครับ
นะครับยังไม่ออกระเบียบออกคำสั่งอะไรไม่ได้เลยหรอกครับเดี๋ยวก็งานเข้าอีก นายกแพทองธารเนี่ย ควรจะตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาหนึ่งชุดโดยมีตัวแทนจากไหนเก่งหนึ่ง สำนักนายกรัฐมนตรี สองกระทรวงการคลัง สามกระทรวงพาณิชย์ สี่ อัยการสูงสุด นะครับตัวแทนจากอัยการสูงสุดห้ากฤษฎีกา คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยจะส่งใครมาก็แล้วแต่ท่านหรือหกเนี่ย เอาตัวแทนจากศาลปกครองมาด้วยก็ได้ นะครับ อันนี้คือเขาหารือกันแล้วนะเก่งไม่ได้ว่าผมพูดลอยๆนะ
ครับ
นายกแพทองธารเนี่ยต้องตั้งคณะกรรมการชุดพิเศษขึ้นมาอีกชุดซึ่งประกอบด้วยที่ผมไล่เหล่านี้ เอาสุดท้ายเลยคือเอาตัวแทนจากศาลปกครองมาด้วย อาจจะเป็นท่านเลขาศาลปกครองหรือว่าหัวหน้าสำนักงานศาลปกครองก็ได้มานั่งโดยมีคณะกรรมการที่ผมว่าเนี่ยกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์ สำนักนายก อัยการสูงสุด กฤษฎีกา มาประชุมหารือกันนะครับถามว่าทำเรื่องนี้ ไอ้ชุดพิเศษนี่มีหน้าที่อะไร ตรวจสอบดูว่าไอ้คำสั่งที่ให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ซ้ำซ้อน กับคุณบุญทรงกับพวกหรือไม่ อันดับแรกเลยนะ
ครับ
ตรวจสอบก่อนว่าเฮ้ยไอ้การต้องให้เขาชดใช้เนี่ยมันซ้ำซ้อนกันหรือไม่กับคณะของคุณบุญทรง ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์เขาไม่ได้ถูกคดีทุจริต เขาถูกคำสั่งไอ้หัวหน้าคณะรัฐประหารอะไรก็ว่าไปเนี่ย นะครับคุณยิ่งลักษณ์ไม่เคยถูกศาล พิพากษาว่าทุจริต เป็นเรื่องของการปล่อยปละละเลยการปล่อยปละละเลยเนี่ย จะต้องไปชดใช้ช่วยเหลือคนที่ทุจริตไหมล่ะ ถูกไหม ต้องช่วยไหม ก็คณะกรรมการชุดนี้ก็ไปหารือกันดูซิว่ามันต้องถ้าจะชดใช้เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ถ้าจะบังคับให้คุณยิ่งลักษณ์เขาชดใช้เนี่ย
ครับ
มันซ้ำซ้อนกับชุดคุณบุญทรงเขาหรือเปล่า 20,000 กว่าล้านเนี่ย20,057 ล้านเนี่ย สองก็คืออะไรรู้ไหมเก่ง
ครับ
คำนวณค่าเสียหายกันใหม่เนี่ยไอ้เรื่องที่เขาจะให้เขาชดใช้เนี่ยเขาระบายข้าวไปเท่าไหร่ คำนว
อืม
ณตัวเลขกันใหม่ดิเอาให้มันถูกๆข้าว เกือบเท่าไหร่ล่ะหลังรัฐประหารเนี่ย22 พฤษภาคม 57เนี่ย ข้าวยังเหลือในโกดังเนี่ยข้าวสารเนี่ยข้าวสารดีๆเนี่ยนะอย่าไปมโนกันว่าข้าวเสียข้าวอะไรต่างๆเนี่ย หลังรัฐประหารเนี่ยข้าวยังเหลือเกือบเอาผมตีว่าเกือบ19 ล้านตันกันแล้วกัน นะหย่อนไปหน่อยกันแล้วกันอ่ะ ไปคิดกันใหม่ว่าเขาควรขายได้เท่าไหร่แต่เท่าที่ผมรู้ตัวเลขมานะ ขายกันอย่างเลอะเทอะเละเทะเนี่ยเป็นข้าวอาหารสัตว์เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปเผาไปอะไรเผาจริงเผาเล่นอาหารสัตว์ไม่รู้ล่ะ เขาได้มา140,000 ล้านบาทเก่ง
ครับ
ข้าวในยุคคสช.เนี่ยข้าวระบายเป็นอาหารสัตว์เนี่ยเขาขายได้1,400,000 บาท เอ้ยตัวที100,000 ล้าน140,000 ล้านบาทผมพูดผิดนะครับ ฮัลโหล
ครับเชิญครับ
ค่ะ
ก็เอาตรงเนี้ยมาหักลบเอาพูดง่ายๆว่าคณะกรรมการชุดพิเศษที่คุณ นายกแพทองธารควรจะตั้งเนี่ยก็เนี่ยมาทำหน้าที่ตรงนี้แหละดูซิว่ามันซ้ำซ้อน กันหรือเปล่าการชดใช้เนี่ยสอง มาคำนวณกันใหม่ดิไอ้เรื่องการระบายข้าวที่ผ่านมาเนี่ยมันขายได้เท่าไหร่สุดท้ายคืออะไรรู้ไหมเก่งอย่าลืมนะ โครงการรัฐเนี่ยโครงการสาธารณะเนี่ยโครงการช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยไม่ว่าจะผ่านมากี่สิบรัฐบาลนะเก่ง ผมบอกได้เลยนะ คุณเนี่ยเอามโนเรื่องไอ้การกำไรขาดทุนรัฐต้องได้กำไรหรือรัฐจะขาดทุน โครงการอื่นทำไมคุณไม่คิดขาดทุนกำไรบ้างอ่ะ มันไม่มี นะครับอย่าไปฝังหัวแล้วว่าเอ้ย ทำไมมันขาดทุนจำนำข้าวเนี่ยทำไมมันขาดทุนเอาแล้วโครงการอื่นทำไมมันขาดทุนแล้วคุณไม่คิดบ้างล่ะประกันรายได้มันขาดทุนไหมล่ะถ้าคิดเรื่องขาดทุนกำไรเนี่ย
ครับ
มันขาดทุนทั้งนั้นเนี่ยแทรกแซงมันสำปะหลังแทรกแซง อะไรล่ะยางพารา แทรกแซงราคาอ้อยแทรกแซงราคาปาล์ม แทรกแซงกระเทียมหัวหอมมันขาดทุนทั้งนั้นน่ะ ถูกไหม มันมีโครงการอะไรได้กำไรแหละโครงการแบบนี้
ครับ
แล้วทำไมคุณจะต้องเอาไอ้จำนำข้าวคุณจะต้องกำไรอ่ะ นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ ถามว่าคุณนายกแพทองธารยกเลิกคำสั่ง คุณยิ่งลักษณ์ใช้หรือไม่ใช้เลยได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวงานเข้า ก็ต้องตั้งคณะกรรมการนี่แหละที่ผมว่าเนี่ยแหละมาตรวจสอบก่อน มาคำนวณกันใหม่ แล้วถ้าเป็นไปได้นะผมพูดตรงๆนะ ผมเนี่ยชอบคำตัดสินของศาลปกครองกลางเนี่ยอะไรรู้ไหม ก็มันเหมือนกับล้มล้างไอ้คำสั่งคณะรัฐประหารเนี่ยว่าไอ้นั่นมันคือผลไม้พิษจากการรัฐประหารนะครับ ไม่ถูกต้องชอบธรรม นะครับศาลเนี่ยเขาสั่งไปแล้วคุณบุญทรงทุจริตอะไรกันยังไงเนี่ยศาลเขาตีกรอบแล้วเขาสั่งไปแล้วให้คำสั่งของคณะรัฐประหารไอ้ที่ประชุมนโยบายข้าวเนี่ยเมื่อวันที่18 58เนี่ย ผมว่ามันถูกล้มล้างโดยศาลปกครองกลางไปแล้วเก่ง นะครับที่เขาตัดสินว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องผิดนะ นั่นแหละเหมือนการล้มล้างไอ้คำสั่งของ ไอ้คณะกรรมการนโยบายข้าวชุดนั้นไปแล้ว นะครับว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบนะครับแต่เมื่อมาถึงวันนี้เนี่ยนี่แหละครับเป็นทางออกมันอยู่ที่นายกแพทองธารนี่แหละต้องตั้ง คณะกรรมการชุดพิเศษขึ้นมาครับผม
ครับเท่ากับว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องนายกเนี่ยจะตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมาเพื่อ
ครับ
พิจารณาประเด็นต่างๆอีกทีหนึ่ง FC ก็เลยฝากถามว่า
ครับ
อย่างนี้มันก็มีโอกาสที่ อดีตนายกปูเนี่ยอาจจะไม่ต้องจ่ายอะไรสักบาทหรือเปล่าครับ
ผมไม่รู้แต่ถ้ายืนตามศาลปกครองก็ไม่ต้องจ่ายปกครองกลางนะ
ครับ
เอาผมยืนตามศาลปกครองกลางเนี่ย ก็ตัดสินเมื่อ2 เมษายนปีอะไรปี64ผมอ่านไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องผิด ก็บอกว่าคนผิดเนี่ยเขามีอยู่ชัดเจนอยู่แล้วไง
ครับ
คุณบุญทรงกับพวกไง20,057 ล้านเนี่ยเขาชัดเจนอยู่แล้วไง อันนั้นเขาศาลเขาตัดสินเลยว่าทุจริตไงถูกมาติดคุกแล้วออกมาแล้ว
ครับ
ต้องจ่ายค่าเสียหาย 20,000 กว่าล้าน 20,057 ล้านแล้วผมดูไอ้ตัวเลขของคุณยิ่งลักษณ์ 10,028 ล้านเนี่ยเฮ้ยมันเท่าว่ามันครึ่งหนึ่งของคุณบุญทรงเนี่ย นั่นแสดงว่าเขาคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์ต้องช่วยพวกคุณบุญทรงจ่ายครึ่งหนึ่งเหรอคุณบุญทรงกับพวกจ่ายครึ่งคุณยิ่งลักษณ์จ่ายครึ่งหนึ่งเหรอคนละหมื่นกว่าล้านอย่างนั้นเหรอหรือเปล่าหรือไปคิดจากไอ้หักลบจาก 35,000 ล้านไอ้คุณบุญทรงจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ 20,000 ล้านแล้วที่เหลือคุณยิ่งลักษณ์จ่ายอย่างนั้นเหรอ ผมถึงบอกครับคุณนายกแพทองธารต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดพิเศษเนี่ยเพื่อมาคำนวณ ตัวเลขกันใหม่อ่ะเอาง่ายๆ ครับผม
ครับคือตอนนี้ทีมกฎหมายทางฝั่งนายกเนี่ยตกผลึกแล้วแหละว่าจะตั้งกรรมการกลางขึ้นมาคุณยักษ์น้อยประเด็นสุดท้ายไอ้การฟอร์มกรรมการกลางขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะทันภายในเดือนนี้ไหมพอจะทราบไหมหรือว่าสักไปสักเดือนหน้าครับ
ครับ เดือนนี้ไม่ทันแล้วล่ะอีกไม่กี่วันเนี่ยแต่รูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้เก่งคือความไอ้คณะกรรมการเนี่ยเรานึกหน้าออกอยู่แล้วว่าหนึ่งคือตัวแทนจากกระทรวงการคลังไง
ครับ
ถูกไหม
ครับ
กระทรวงการคลังก็ตัวเลขเงินมันของงบประมาณของกระทรวงการคลังสองสำนักนายกนะครับสามคือกระทรวงพาณิชย์ นะครับจะส่งมากี่ท่านกันแล้วแต่เนี่ยสองหรือสามท่านกันแล้วแต่แต่ละกระทรวงเนี่ยสามจุดแล้วก็เนี่ยไอ้ตัวแทนจากอัยการสูงสุด กฤษฎีกาอย่างเงี้ย ศาลปกครองด้วยก็ได้ อย่างเงี้ย นะครับมาหารือกันว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงก็เมื่อวานเนี่ยท่านออกมาเนี่ยชาวบ้านเขางงทั้งนั้นเนี่ยคนไม่รู้กฎหมายยิ่งงงมากเลยไง
อ่าครับ
อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านอีกแต่สุดท้ายมี
<laughs>
ถูกไหมอ่านแล้วอ่านอีกแต่ว่าผมกับ
ครับ
กฎฝ่ายกฎหมายเนี่ยนักกฎหมายเนี่ยอ่านแล้วมีสรุปสั้นๆมีสองประเด็นคือหนึ่งคือไม่ใช่คำพิพากษา สองไม่ใช่การบังคับให้ ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน
ครับ
เนี่ยมีสองประเด็นแค่นั้นเองจดหมายเมื่อวานเนี่ยข่าวแจกเมื่อวานเนี่ย
ครับ
หน้ากว่าๆเนี่ยมันมีสาระสำคัญอยู่สองประเด็นแค่นั้นเองมันก็เลย
อ่า
มีคำถามที่มาอ้าวแล้วที่22มันคืออะไรอ่ะ ตัวเลข10,028 กว่าล้านเนี่ยมาจากไหน นะครับอันนี้ก็ต้องไปคำนวณอะไรกันใหม่คำนวณตัวเลขกันใหม่นะครับสองก็คือมันซ้ำซ้อนกับกรณีของคุณบุญทรงเขาหรือไม่ ถูกไหมเก่ง
ครับ
นี่มันมีอยู่แค่นี้แต่ว่านายกจะไปสั่งทั่วท่านเลยไม่ได้หรอกเดี๋ยวงานเข้าก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศาลเนี่ย ศาลปกครองเมื่อวานเนี่ยเปิดช่องแล้วเปิดช่องขนาดนี้แล้วว่าให้กลับมาทบทวนใหม่แค่นั้นเองถูกไหมล่ะ นะครับก็ทางที่ดีเนี่ยเอาตัวแทนจากศาลปกครองไปนั่งเป็นคณะกรรมการพิเศษอยู่ด้วยไม่จำเป็นต้องเป็นตุลาการก็ได้เอาหัวหน้าสำนักงานหรือ ใครอะเลขาสำนักงานเนี่ยที่รู้กฎหมายหน่อยเนี่ยก็ไปนั่งเป็นกรรมการกับเขา นะครับจะได้เข้าใจกันทุกๆฝ่ายมีฝ่ายกฎหมายก็คืออัยการ อะไรอะกฤษฎีกา กระทรวงพาณิชย์มาสิใครบ้าง สำนักนายกก็ตัวแทนของนายกนั่นแหละใครบ้างเกี่ยวข้อง กระทรวงการคลังใครบ้าง นั่นแหละมันก็จะชัดเจนตรงนี้แหละครับผม
อ่ะก็อันนี้ก็ มีความคืบหน้าอีก step หนึ่งแล้วก็คือว่าเดี๋ยวนายกเตรียมจะตั้งกรรมการขึ้นมาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องไอ้คดีจำนำข้าวของอดีตนายกปูอีกรอบหนึ่งวันนี้ขอบคุณคุณยักษ์น้อยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ